ใจสู้กว่านี้นะขอใจสู้กว่านี้นะครับไหวนะครับ
กองเชียร์โอ้โหนี่ไง มีไม่ครบยกแน่นอนนะ หัวใจแกดิ ดังต้อนรับนักรบบ้านค่ายอ.เอ้ระยอง โอ้โหนี่ฮะ หยุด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  พบกองเชียร์มาเพียบครับ เจ ยะทา นี่คือพนักงานค้าขายออนไลน์นะจากระยองเหมือนกันครับพบเพื่อนมาเชียร์เพียบเหมือนกันครับ โอ้โห เดี๋ยวรู้เลยฮะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับระยองสังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรครับ
นักรบบ้านค่ายครับอ.เอ้ระยองครับ ขอเสียงบ้านค่ายหน่อยครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นพนักงานฮอนด้าทับมาครับ
โอเคครับมีอะไรอยากจะฝากบอกคู่ชกไหมฮะ
อายุเพียงแค่ตัวเลขครับ
โอเคครับขวามือชื่ออะไรครับผม
เจดครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
นักศึกษาจบใหม่ครับ
โอเคครับมีอะไรอยากจะตอบไหมครับ
ขอเสียงหน่อยครับเพื่อนๆทุกคนครับ
โอเคครับผม และต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ โอเคครับใส่ฟันยาง
มาดูกันครับว่าอายุต่างกัน 20 ปีจะมีผลไหมครับ
โอเคครับฟังกติกาหน่อยผมมีเวลาให้คุณ1ยก3นาทีมีอะไรแสดงมันออกมานะครับกรรมการสั่งหยุดคือหยุด
ดูหน่วยก้านนักรบบ้านค่ายแล้วนี่
รู้กติกานะครับอันนี้กติกามวยไทยเนาะโอเคครับผมห้ามใช้ศอกนะครับโอเคครับแล้วก็ห้ามเข่าตีหน้าคู่ต่อสู้ด้วยครับโอเคครับประมาณนี้ชนหมัดนะครับ
ต้องบอกว่าไฟท์คลับเนี่ยก็เปิดโอกาสให้กับ หลากหลายอาชีพทุกช่วงอายุครับบางคนอายุเยอะเนี่ยจะไปต่อยมวยเวทีก็ไม่ไหวครับแต่ไฟท์คลับนะครับเปิดพื้นที่ให้ครับ
โอเคสุดเลยครับสุดเลย ซ้ายพร้อม
เพื่อจะได้
ขวาพร้อม
นะครับความ
ไฟ
จำและมาดูกันครับผม
เอาแล้ว3 นาที
ลบบ้านค่ายใส่กางเกงนักมวยมา
โอ้โห นี่ไง มีไม่ครบยกแน่นอนนะ
ดูครับ
โอ้โห10 วิฮะ
ไหวไหมไหวไหม
หล่นไปแล้วฮะ10
ไหวไหม
วิ
ใจสู้กว่านี้นะขอใจสู้กว่านี้นะครับไหวนะครับ
กองเชียร์บอกเจ็ดเล่นเอาหน่อย
พร้อม พร้อมไฟ
โอ้ 17 วิการสะบัดเลยฮะ
มองหน้าก่อนมองหน้าก่อน ไหวไหมครับ ไหวนะหายใจทางปาก
โอ้โห
ไหวนะครับ
17 วิผ่านการสะบัดไปแล้ว
ขอสปิริต แข็งกว่านี้เอาใหม่นะ
ผม
พร้อม
ราคาโลภะยังไปต่อฮะโอ้โหสุดยอดแล้วเจษยะทาหัวใจแกดิ
พร้อม ไฟ
โอ้ โอเค
มาสุดยอดแล้ว
ปิดเกมเร็ว
ชนะใจตัวเองได้ก็สุดยอดแล้ว ไม่เป็นไรครับ
ยังเถื่อนเลยครับ
แม่สมชื่อนักรบบ้านค่ายครับ
ยังเถื่อนเลยครับโอ้โหใช้เวลาไป 20วิเองครับผม
พูดไหวไหม ไหวนะสุดยอดแล้วชนะใจตัวเองอย่างเงี้ย
เหลือจะเชื่อครับอายุ 44 ปีครับผมแต่ก็ต้อง
โอ้ สุดยอด
แม่ชื่นชมเจตครับผมที่ลุกขึ้นมา
จบไว
เอาต่อ
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
โทษนะถามความรู้สึกกันหน่อยครับ ถามคนนี้ก่อนดีกว่าเป็นไงบ้างความรู้สึก
อ๋อมันครับ
ถอดสัญญาณก็ได้ครับขอโทษนะครับ ขออีกทีเป็นไงบ้างรู้สึกไง
หนักครับ
หนักนะรู้เรื่องเลยนะรอบหน้ามาอีกไหม
มาครับผม
โอเคครับชนะใจตัวเองนะสุดยอดแล้วฮะขวามือครับชื่ออะไร
กลับไปฝึกฝนร่างกายทักษะนะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องมากนะครับ ที่ แข็งแรงดีครับ
โอเคครับสุดท้ายแล้วดูแลกันด้วยครับ
ขอเสียงหน่อยครับบ้านค่ายครับ ทุกคนครับ
แม่กองเชียร์เยอะซะด้วย
โอเคครับผมดูแลกันด้วยฮะ
ไม่เป็นไรครับกลับไปฝึกฝนนะครับฝึกฝนทักษะร่างกายและกลับมาใหม่ไฟต์คลับยินดีต้อนรับเสมอจะเป็นมวยไม่เป็นมวยนะครับ
ครับ สุดยอด
ว่าที่เนี่ยคือไฟครับพวกกูซัดกันหมัดต่อหมัดจนทำคนดูยิ่งแค่ตายสัตว์จะหิวตีนหรือหิวหมัดจะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเด็หมัดกูพร้อมจะเสิร์ฟใส่ที่คางเข้าที่ตายสัตว์ถ้าหิวเมื่อไหร่กูแวะมาเด็เข้ามาเด็มึงเข้ามาเด็ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือไฟครับอยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือไฟครับตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือไฟครับอยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือไฟครับ